แล้วนอกจากนี้ ตอนนี้ฮุนมาเน็ตเดินสายไปที่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
นะปรากฏว่ามีการรายงานข่าวนะชี้แจงว่า ฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยโดยเอมานูเอลมาครง เสนอว่าจะจัดหาเอกสารเพื่อช่วยแก้ปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาหากจำเป็น แล้วก็เอามาตีข่าวภายในประเทศทีนี้
อืม อืม
เพื่ออะไรเพื่อสร้างคะแนนให้กับฮุนมาเน็ต
ประมาณว่าฝรั่งเศสแบบอยู่ข้างเรานะ
เออฝรั่งเศสอยู่ข้างเรานะ
อา <chuckles>
นะ ผมนึกว่าได้เป็นพ้นจากการเป็นอาณานิคมไปตั้งนานแล้วน่าจะภูมิใจนะ
อือ เป็นเอกราชแล้วนี่
นะ แต่ฝรั่งเศสจะทำเช่นนั้น จริงหรือไม่และทำได้มากขนาดไหน
ค่ะ
ก็ต้องรอดูเพราะยังไงไทยเราไม่รับอำนาจศาลโลกอยู่แล้วจะไปทำอะไรได้
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดกัมพูชาต่อให้ชนะศาลโลกมา จะเข้ามาใช้ประโยชน์จากปราสาทสามหลังแล้วว่าพื้นที่ดินแดนบางที่
เราก็ไม่ยอม
เข้ามาก็ยิงกันเท่านั้นเอง
ใช่
แล้วกัมพูแล้วฝรั่งเศสจะเข้ามายุ่มย่ามไม่ได้เป็นเรื่องระหว่างประเทศสองประเทศ
ค่ะ
นะรวมไปถึงจีนด้วย ที่มีความพยายามจะไปคุยโม้โอ้ว่าจีนสนับสนุนเรานะจีนให้อาวุธมาด้วยนะ
อือฮึ
นะกรณีนี้จีนได้ชี้แจงในแฟนเพจสถานทูตไปก่อนหน้านี้แล้วว่า จีนไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา
อือฮึ ค่ะ
อยากให้ทั้งสองประเทศคุยกันได้ด้วยซ้ำจีนไม่ได้สนับสนุนให้ไปศาลโลกนะเขาบอกว่าอยากให้สองประเทศคุยกันได้แล้วจีนบอกว่าจีนไม่ยุ่งเกี่ยวข้างหนึ่งข้างใด
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดทูตจีนคนใหม่คือใคร แฟนเพจบูรพาไม่แพ้ เพจนี้เขาจะมีแหล่งข่าวทางการจีนลึกมาก แล้วข้อมูลแม่นตลอด ทูตจีนคนใหม่คือคนนี้ จางเจี้ยนเว่ย ทูตคูเวต อดีตอธิบดีกรมเอเชียตะวันตกและแอฟริกาเหนือ นะ จะมาเป็นทูตจีนนะประจำประเทศไทยคนใหม่ นี่ฮะ แล้วที่น่าสนใจคือเพจบูรพาไม่แพ้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าทางการจีนเนี่ย จะทบทวนการซ้อมรบร่วมกับกัมพูชา
อืม
เพื่อลดความตึงเครียดกับไทย
ค่ะ
แหล่งข่าวทางการทูตระบุว่ารัฐบาลปักกิ่งตระหนักถึงความอ่อนไหวของสถานการณ์ขัดแย้งระหว่างกัมพูชาไทย กัมพูชาและจีนจะซ้อมทางทะเลด้วยกันเนี่ย ด้วยกระสุนจริง สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนากัมพูชาพยายามจะอ้างว่าจีนสนับสนุนทั้งทั้งที่จีนมีจุดยืนมาตลอดว่าไม่เลือกข้าง
ค่ะ
หรือเข้าไปแทรกแซงเรื่องที่จีนไม่ใช่คู่กรณีโดยตรง จีนกำลังทบทวนการฝึกซ้อมทางทะเลด้วยกระสุนจริง หวังว่าจะลดบรรยากาศที่ถูกมองว่ากัมพูชาแอบอ้างอำนาจจีนเพื่อข่มขู่ประเทศไทย
อืม
แล้วก็มีภาษิตภาษาจีนนะที่เพจบูรพาไม่แพ้โค้ดมา หูเจี้ย หูเวย หมายถึงหมาจิ้งจอกยืมบารมีเสือมาข่มขู่คนอื่น เอาหนังเสือมาคุมร่างเบ่งไปทั่วป่าทั้งทั้งที่ตนเองเป็นหมา
อ๋อ
นี่เพจบูรพาไม่แพ้กล่าว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเรื่องต่างชาติจะมาหนุนอะไรหรือเปล่านะก็ต้องฟังหูไว้หู
ใช่ ๆ
แต่ไทยเราพร้อมนะวันนี้ฮะ กองกำลังบูรพาก็มีการซ้อม ยิงอาวุธด้วยกระสุนจริง ยกระดับความพร้อมปกป้องอธิปไตยไทย พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาสระแก้วไง
ค่ะ
อันนี้กองกำลังบูรพา
ก็เตรียมความพร้อม
ซ้อมพร้อมใช้กระสุนจริง
ค่ะ
นะนอกจากนี้ เคนายยังพร้อมเลยอ่ะเอางี้ดีกว่า
สุนัขก็เหรอ
นี่
ชุดเฝ้าตรวจชายแดนทหารพรานที่ สิบสาม ค่ะ กองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจคลองหาดนะคะ
ครับ
ได้มีการลาดตระเวนและสังเกตใช้เคนายด้วย
ครับ
เขามีชื่อนะ ชื่อว่าเซฟิรา
นี่
ผ่านการฝึกอบรมมาอย่างดีค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่กองกำลังสุรนารีไง
ค่ะ
นะโกบูรพาก็พร้อมนะ
อืม
ทหารเรือยังบอกเลยพร้อมที่จะเข้าไปหนุนจะให้ตีจากข้างล่างขึ้นไปก็ได้นะกลับมาที่ข่าวเป็นข่าวนะครับวันพรุ่งนี้มีรายงานว่านายกแพทองธาร
ใช่
ลากิจ
อืม
ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงบ่ายโมง
อืม
ภารกิจพรุ่งนี้ช่วง สิบนาฬิกาจะไปเป็นประธาน ในการมอบนโยบายในพิธีปิดการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ทั่วโลกที่โรงแรมดิเอทนีโฮเทลถนนวิทยุ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้น สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สิบสามนาฬิกา ได้มีการแจ้งลากิจเอาไว้แล้ว
อ๋อ เป็น เป็นช่วงหนึ่งนะ
เออนี่น่าสนใจนะ
คือพอเวลาพอดีเลยนะ
นะคือ
อืม
ช่วงใกล้ๆเนี่ยทำไมต้องลากิจ
เออ
คือไม่ใช่วห้านะวห้านี่คือราชการลับนะ
ค่ะ
แต่นี่คือลากิจนะ
ลากิจ ลากิจ
นั่นหมายความว่าต้องไปทำอะไรที่เป็นกิจธุระส่วนตัวไม่เกี่ยวกับราชการ
ใช่
หรืออาจจะไปเจอใครที่ไม่เกี่ยวกับราชการหรือเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ราชการไม่ได้เลย ให้เกี่ยวไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ถึงต้องลากิจ ใช่ไหมไม่งั้นก็วห้าไปก็ได้
อืม
น่าสนใจแล้วพรุ่งนี้ศาลฎีกานัด
ใช่ ๆ
นะศาลฎีกานัดเก้าโมงครึ่ง
อืม
คุณทักษิณไม่ได้ไปศาลด้วย
ไม่ได้ไปค่ะ
นะจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
ชอบทำให้คิด นะส่วนปปช
<laughs> อาจจะไปงานลูกก็ได้
ปปชชี้แจงนะคุณภูเทพทวีโชธนากุลรองเลขาธิการปปช ที่มีกระแสข่าวว่าปปชยังส่งเอกสารคำชี้แจงไปให้ศาลฎีกาถ้าไม่เรียบร้อยเนี่ยไม่จริงปปชส่งไปหมดแล้ว คำแถลงคำชี้แจงเอกสารประกอบไปที่ศาลฎีกาแล้ว
อืม
แล้วศาลฎีกาได้รับเอาไว้แล้ว แล้วไม่ได้แจ้งให้ดำเนินการอะไรเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ
เพราะนั้นเรียบร้อยและพรุ่งนี้ตัวแทนปปชก็จะไปศาลฎีกาตามกำหนดนัด
อา
อ่านี่ปปชเรียบร้อย
ส่งข้อมูลครบถ้วน
อืม
แล้วก็วันนี้นะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ค่ะ นั่นก็คือเหตุการณ์สายการบิน แอร์อินเดียค่ะ หลังจากที่ take off ได้เพียง ห้า นาทีค่ะ ปรากฏว่าเครื่องบินตกนะคะ
อ่า โอ้
เนี่ยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
คือขึ้นบินไป
ห้า นาที
แล้ว ดิ่งลงไปอย่างนั้นเลยอ่ะ
ดิ่งอย่างนั้นเลย
ค่อยๆลงไปอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เออเกิดจากอะไรนะเนี่ยนะนี่ไง
นี่นี่
อันนี้ขึ้นจากสนามบินไปไม่นานนะ
ไม่นานห้านาทีแค่นั้นค่ะ เที่ยวบินเนี่ยออกจากสนามบินที่อินเดียนะ สิบสามนาฬิกาสามสิบแปดนาที
โอ้โห
บนลำนี้เนี่ยมีผู้โดยสารและลูกเรือรวมทั้งหมดนะคะประมาณสองร้อยสี่สิบกว่าคน
โอ
ณตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมนะคะแต่ก็มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
้ ครับ
แล้วก็เบื้องต้นนะคะสภาพอากาศตอนที่เกิดเหตุก็มีรายงานว่าสภาพอากาศเองก็แจ่มใส ล่าสุดก็เลยสั่งระงับเที่ยวบินทั้งหมดนะคะเที่ยวบินนี้เนี่ยจะบินไปที่สนามบินแกตวิกที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ
อ๋อ ครับ
แต่ว่ามาตกก่อนนะคะ
โอ้ขึ้นจากสนามบิน อาเมดาบัด นะอินเดีย
ใช่ค่ะ
แค่ห้านาที
แล้วจะไปแกตวิกที่ลอนดอนแต่ว่ามาตกก่อน
แล้วตกย่านชุมชนด้วยนะใส่บ้านคนด้วยนะ
แล้วเป็นแบบเครื่องบิน Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner นะคะ
แล้วไฟลุกเลยนะ
ดูสิ
แล้วรายงานผู้เสียชีวิต
ล่าสุดมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณหนึ่งร้อยสิบรายนะคะ
อันนี้เบื้องต้นนะครับ
ณเบื้องต้นค่ะ
โอ้โห
อืม ต้องขอแสดงความเสียใจ
สาเหตุเพราะอะไรก็ยังไม่ทราบนะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบกันต่อนะคะ
ครับ
ส่วนบ้านเราค่ะเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองอันนี้เราก็ยังคงต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ประเทศไทยเองก็เติบโตในทุกๆด้านหลายพื้นที่เราจะเห็นได้ว่ามีศักยภาพในการพัฒนาให้เติบโตไปพร้อมกับเมืองโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นรอบๆท่าเรือกรุงเทพมหานครอันนี้เป็นย่านเศรษฐกิจเลยนะคะดังนั้นต้องมีแผนที่จะพัฒนาให้เกิดประโยชน์ค่ะซึ่งฝั่งรัฐบาลเองก็พร้อมในการทำและผลักดันให้สำเร็จนะคะติดตามรายละเอียดจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
อืม
ตลอดช่วงเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมาเศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วย่านธุรกิจสำคัญเกิดขึ้นใจกลางเมืองโดยเฉพาะย่านถนนพระรามสี่สาทรสีลมเขตคลองเตยที่เป็นเหมือนจุดยุทธศาสตร์ศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจของภาคธุรกิจและที่อยู่อาศัยมีห้างสรรพสินค้าแหล่งช้อปปิ้งมากมายมีระบบขนส่งมวลชนทั้งรถไฟฟ้าเรือและทางด่วนทำให้ราคาที่ดินทุกตารางนิ้วพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวทุกภาคส่วนจึงต้องวางแผนการใช้ที่ดินอย่างเหมาะสมซึ่งท่าเรือกรุงเทพก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ตั้งอยู่ในย่านนี้ กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐบาลในสมัยนั้นได้ริเริ่มให้จัดทำแผนพัฒนาท่าเรือกรุงเทพพื้นที่ขนาด สองพันสามร้อย ไร่ติดริมน้ำเจ้าพระยาให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยแผนพัฒนาแบ่งเป็นส่วนของท่าเทียบเรือและจัดเก็บสินค้าขนาด เก้าร้อยสี่สิบสาม ไร่ก็จะปรับลดขนาดลงครึ่งหนึ่งพร้อมกับนำเทคโนโลยีอาคารเก็บตู้สินค้าแนวสูงที่ทันสมัยมาใช้เช่นเดียวกับที่ฮ่องกงและญี่ปุ่นส่วนอีกครึ่งหนึ่งจะปรับปรุงเป็นท่าเทียบเรือสำราญรองรับนักท่องเที่ยวให้สามารถเข้าสู่ใจกลางเมืองได้พร้อมกับผุดโครงการ Mixed Use พื้นที่สำนักงานพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจหอประชุมศูนย์แสดงสินค้าที่ทันสมัยริมแม่น้ำเจ้าพระยาสามารถดึงดูดเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีส่วนพื้นที่นอกเขตรั้วท่าเทียบเรือจำนวน หนึ่งพั พันสี่ร้อยสิบ ไร่ ที่ปัจจุบันมีหน่วยงานราชการมาขอใช้ รวมทั้งเป็นพื้นที่ชุมชนแออัดถึง ยี่สิบหก ชุมชน ก็จะพัฒนาให้เป็นอาคารที่พักอาศัยมากกว่า หกพัน ยูนิต และเป็นสถานบริการสาธารณสุข มูลนิธิ สนามกีฬา อาคารที่จอดรถ พื้นที่ตลาด โรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก รวมทั้งเป็นพื้นที่สีเขียว โดยนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในฐานะกำกับดูแลการท่าเรือแห่งประเทศไทยยืนยันว่า ทั้งหมดนี้เป็นแผนพัฒนาพื้นที่ของท่าเรือกรุงเทพที่ดี แต่การจะเดินหน้าต่อได้ ต้องผ่านกระบวนการแก้กฎหมาย พรบการท่าเรือให้สามารถพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้
การท่าเรือคลองเตยเนี่ยมีมติครม.ออกมาสองครั้งแล้วนะ เรื่องของการใช้พื้นที่การย่อส่วนของท่าเรือคลองเตยที่กรุงเทพอ่ะมติครม.เนี่ยให้ดาวไซด์ของท่าเรือกรุงเทพลงนะเพราะมันเป็นปัญหาเรื่องของแทงน้ำมันเรื่องของความแออัดของท่าเรือคลองเตย เรื่องของควันพิษ มติครม.ก็ตามหรือพรบการท่าเรือก็ตาม เขามีการต้องแก้ไขพรบการท่าเรือ ต้องปรับปรุงพื้นที่รัฐบาลของ พรรคเพื่อไทยมาเราก็ทำตามแนวคิดเดิมนโยบายเดิมที่การท่าเรือเขาศึกษาไว้ไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากนี้เลย
สำหรับแผนพัฒนาท่าเรือกรุงเทพครั้งนี้เชื่อว่าสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งการพัฒนาองค์กร พัฒนาชุมชน พัฒนาเมือง และพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไปพร้อมๆกัน สามารถนำรายได้กลับมาพัฒนาประเทศได้เป็นอย่างดี ภาครัฐจึงเตรียมผลักดันให้เกิดโครงการพัฒนาตามแผน โดยยึดบนประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ
เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นภาพพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพนะ
ค่ะ
คือมันคือทำเลทองดีๆนี่เองนะฮะ
ติดแม่น้ำนะ
เป็นทำเลที่มีศักยภาพมาก
อืม
แต่ทีนี้จะทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติ
อืมอืม
นะตรงนี้แผนพัฒนาเนี่ยจึงต้องมี
ใช่ค่ะ